ร้อนละไอ้ร้อนละ
สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนะๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านตัวนะครับผมสำหรับในทริปวันหยุดสุดพิเศษนี้กับพบกับผมไอ้น้อย Fishing Moshi กับ channel ตัวลูกปลาเล็กๆกระผมเช่นเคยนะครับผมณบัดเดี๋ยวนี้เนี่ยผมได้ปลานาๆเนี่ยมาสู่ทริปพิเศษนะครับผมณตอนนี้เนี่ยผมอยู่หน้าที่หมายลำน้ำฝางนะครับผมณหมายแม่ข่านะครับผมณหมายตอนนี้เนี่ยผมเคยมาตอนนี้เตือนนึงแล้วนะซึ่งตอนท่านก็ได้ปลานิดน้อยกับปลาซ้อยน้อยไปนะครับผมในทริปนี้นะผมได้เดินทางมากับน้องเอสครับผมเอสปลาจีน
สวัสดีครับผม
ซึ่งเอสปลาจีนก็มาอยู่ก่อนหน้าไอ้แล้วเนาะ
ครับผม
มาลองแล้วเป็นไร
มา survey พอแล้ว
เป็นไรห้อง
แตกแล้ว
แตกยัง
ปลาสร้อยครับผม
ปลาสร้อยไหนไหนไหนนะฮะมาดูกันครับมาดูกันครับปลายืมหรือเปล่า
นี่ มาดู ไม่ใช่ปลายืมก็ช้างผมเลย
อ๋อจัดไปจัดไปไหนขอดูหน่อย โอ้เฮ้ยปลาสร้อยนี่มันใหญ่กว่าเตือนแล้วนี่ว่าใช่ปะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูนี่
ไหนมันใหญ่ไหนขอพอหน่อยขอพอหน่อย
ดูนี่
ว้า อีกา หลายขนาดหมายตอนนี้นะครับผมได้ถูกการเพ้วถางนะครับผมถูกการแปลงโดยไอ้สันครับ
สวัสดีครับ
อ่าไอ้สันและไอ้เปื้อนเปื้อนเปิ้นนะครับไอ้พลเนี่ยท่านหนึ่งนะครับเปิ้นได้แปลงหมายต้นนี้ไว้นะครับเนี่ยเปิ้นได้คูดได้แปลงไว้นะครับนี่คือหมายที่ไอ้ไอ้เขาแปลงไว้นะผมบอกว่าโคตรดีครับนะพอดีไอ้ไอ้เปิ้นบอกว่าอยากจะขึ้นมาลองในช่วงค่ำคืนนะฮะ ตอนนี้เป็นช่วงต่อเมื่อแรงเนาะ เมื่อวันก็ติดงานการงานครับผมก็เลยมาลองในช่วงต่อเมื่อแรงดูนะครับผมในทริปนี้เดี๋ยวเราจะลองเบ็ดปลากันดูนะหน้าน้ำต้นนี้ครับผมแน่นอนว่าผมเอาเบ็ดหน้าดินมาห้าหลังครับจะใจเป็นไส้เดือนสามหลังแล้วก็อาหารสองหลัง ส่วนน้องเอสก็จะเล่นเป็นอย่างเอส
ชิงหลิวสองเจ็ดครับผม
ชิงหลิวสองเจ็ดนะของผมก็จะเล่นสองเจ็ดเหมือนกันนะครับส่วนของไอ้ไอเปิ้ลก็อยู่ด้านนี้ฮะ ไอ้ไอมาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
เอ่อประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงครับผม
เกือบสิบเอ็ดโมงอะฮะเดี๋ยวขอดูผลงานหน่อยครับไอ้อ่านี่ไอ้ไอเปิ้ลเป็นคนเพลไว้นะครับเปิ้ลก็บอกว่าเปิ้ลได้ผลงานได้ป่าอยู่นะครับ
รูทกับขาดนี่เขามานับครับแต่
รูทกับขาดมานับโอ้ย นะครับโอ้โหผมเคยหัน
ลูกก็บอกเลย
เคยหันปลาดุกตัวนี้นะพอนะเออโคตรเป้าคนแม่เถอะโอ้ยสมาอภัยสารกำยาพอนะ โอ้ใหญ่ขนาดครับนะนะ โอ้ถ้าสัก โลโลป่ายมีโอ้โห ได้พอดีครับโอ้ยเนี่ยเนี่ยครับน่าลุ้นขนาดเนาะเดี๋ยวเราจะต้องมาลองดูกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ ไปลองเบ็ดปลากันเลยครับกับฝายแม่ข่า
ลองดูครับผมอยู่เมื่อคืน
ลองดูลองดู ว่าไปไหนกัน
เอาเลยเพราะไอ้น้อยไปทางหน้าป่ะหน้าป่าโคป่ะ
ป่าโค แล้วตอนนี้แย่แล้วครับนะนะ ก็หามานั่งเป็ดป่าได้ ยังมาถึงสามนาทีเตื้อครับ ประเดี๋ยวฝนลง ฝน โอ้ แต่ว่าเราจะปิกบ้านก็กระไรอยู่ครับเราก็ต้องเบ็ดป่ากันต่อไปประเดี๋ยวนี้ ซึ่งก็ เตรียมตัวกันค่อนข้างจะพร้อม อืม บรรยากาศครับฝนลงเลยครับโซสีท่าจะนักหน่อยนะ แต่ก็ต้องลองดูครับสำหรับหมายตัวนี้นะครับ ตอนนี้ยังมีอาการเตือนฮะนะนะเดี๋ยวต้องลองดูกันต่อไปครับอาจจะตากฝนหน่อยแต่ก็ทนทนเอาครับผมใหญ่แล้ว ดีกะยังมีต้นไม้ใหญ่อยู่แต่เมื่อมาอันนี้เท่า โอ้
เลิก
เอาล่อเอาเรื่องเด้อ ไอ้อ้ายเขาก็กำลังกำจ้องกันอยู่ครับปุ่นเนาะเอาสังเกตจ้องนะครับ ประเดี๋ยวนี้สุดยอดครับประเดี๋ยวนี้ <laughs> จะพลิกบ้านพลิกบัตันแล้วครับผมประเดี๋ยวนี้ เออแต่ละแต่ละ โอ้ย พลิกบ้านกับพลิกบัทันแล้ว โอ้ยตายแล้วบอย ตายครับโดนสภาพอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โดนมาโดนกล่องอะลูกลูกเออนะลูกต้องยืนนะโอ้นั่งมาได้แล้ว วู้ ตายครับนะนะสภาพพี่ หลังจากเหตุการณ์สงบครับเราก็เข้าสู่โหมดตกปลาอย่างเก่าเนาะ
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไปอะฮะ
หลังจากผมนั่งมาได้สักประมาณเกือบเกือบเกินชั่วโมงครับนะนะก็ฝ่าลมฝ่าพายุกันมามาเดียวมีไอ้ไอ้ที่เปิ้ลมาอยู่ก่อนครับอยู่ในเจ้านี่เปิ้ลได้ป่ามาตัวหนึ่งครับซึ่งโอ้โหใหญ่ขนาด
โคตรปลาสร้อยเลยครับ
ขอดูหน่อยพี่ นวลจันทร์เฮก้าลูกนวลจันทร์เฮก้าลูกนวลจันทร์นะพี่
ลูกนวลจันทร์เออ
เป็นลูกนวลจันทร์ครับพี่เนี่ยขอดูนะครับ ระวังนะพี่ นั่นนะ
โอ้
ลูกนวลจันทร์พี่เงาๆเนี่ย
โอ้
นี่ฮะ เป็นลูกป่านวลจันทร์ครับผมนี่ ยิ้มยิ้มนะพี่ยิ้มหน่อย
หน้ามันโหดพี่
ได้ตัวมันใหญ่เฮ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ของเฮาของเฮากำลังครับของเฮากำลังเข้า
ลุ้นต่อไปครับ
ลุ้นต่อไปลุ้นต่อไป ไอ้พี่
รอแค่ปลาหมึก
ลองมือ อะไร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 เอาเลยเอาเลย
เอ้ยนี่อะไรนั่นไปไปไปสายย้อนแล้วสายย้อนแล้วไป
เอาเลย เล่เล่อะไรอะไรอะไรเอาเลย นี
หมุนสายก้อน่เร่งสายก้อน
มันยังเอี้ย อืมอะไรอะไรอะไรเล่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 
เอ้ยไปเร็ว
ตาบ้ามู มู มู มู
สายย้อนแล้วพี่ย้อนขนาดแล้วพี่
ไปเร็วเอาเลย
อะไรอะไร
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอานะเอาเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปได้พ่องหลงลึง ฮ่าเว้ย นะครับเนี่ย
มีตั๋วมีตั๋วผมว่าผมว่ามีตั๋ว
เออมีตัวครับพ่ออืมเนี่ยมีตัวไหน ตัวไหน
ก่อน
ตัวไหนอืมเนี่ยครับนะนะเราเนี่ยคนบอกว่าอย่าหลงเชื่อคำศัตรูเข้าไปเนาะเขาจุเขาสู้ผมงัดดิกติ๊กเดี๋ยวน่ะ เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวก่อนเนอะแต่หูแล้วว่ามันกี่อยู่หูแล้ว
ย้อนขนาด
โอ้ผมต้องพี่มันเป็นอะไรเนาะไส้เดือนเนี่ย ปลาขีมันนึกหมู
ปลาดุกนี่กินอ๋อไอ้กินย้อนนะพี่ย้อนแบบ
ย้อนแต่ย้อนมา
เลยแหละ
อ่ะน้อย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 กันเลยกันเลยกันเลยโอ้รู้แล้ว โอ้
เฮ้ย
อ่ะน้อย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 กันเลยกันเลยกันเลยโอ้ รู้แล้ว โอ้
ฮะ
เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือขนาด
พูดเลยก้า
พูดพูดฮะเฮ้ย
โอ้จี้พี่พอจี้อะ
โอ้เบิร์ดครับอยู่หมด
พี่พี่ขว้างซ้ำเลยเหมือนผมเจ้าเลยพี่ขว้างซ้ำที่เก่าเลยมันไปไหนพี่
โอ้ก่อนก็ปล่อยหมูลงเลยอ่ะ
เออเฮ้ย
พี่ขว้างซ้ำเลยแต่เจ้าหมูไอ้พี่ ขว้างซ้ำ
ไกลหน่อยอันเนี้ย
เอียงซ้ายหน่อยเดี๋ยวเขาถ่ายเลย
บอกออก
เออนะ
เอาสายเอาสายหวานบอกสายหวานบอก อ่า เฮ้ยเอาเลยเนอะเลยเนอะ มันจะได้ก็วะเนี่ย เออละโอ้ยเฉย และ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  เออเออ
เหมือนเดิมเหมือนกันเหมือนกัน
นี่นี่ โดด มีโดดมีโดด นี่
มาแล้ว
ใหญ่เว้ย
มาแล้วครับนะนะ ปลา โอ้ยปลาสร้อยครับผมนี่สร้อยนกเขา
ไอ้
สายงามๆครับผม
อี
ยังน้อยกว่าแตกอะ
อันเละ
อีอีอีเนี่ยแตกแล้วครับผมนี่
อันเละ อันเละ กูดีแง่ว
แตกแล้วนะครับแตกแล้วนะแตกแล้วนะแตกแล้วครับนะนะ
อือ พอได้ทีนี้เอาใหญ่เนาะ
นี่สายงามๆครับผม สวยงามสวยงาม
สวยไอ้รถบันไดเฮ้ย
มันมันมัน หือ
รอไปก่อน
มาอุ้ยนี่นี่อ่าเลยป้า
เอาอย่างลงเหรอ
น้อยน้อยเอาจับ
โอ้ยเฮ้ย
หมัดตัน
เอาแล้วเฮ้ย มันยังวะ สองรอบมือ
เปลี่ยนขอเปลี่ยนขอ ออกตัดตูบเลยอะ
สองรอบแล้วเนอะพี่น้องเฮ้ย ไล่ใส่หัวควายลงมาเนอะมันจะสายจะเก่ง เนี่ยตัวเม็ด
ได้เลย
ตัวไหนวะว่าซะ งามอยู่งามอยู่
เนี่ยป๋า
เดี๋ยวเอ็ดเดี๋ยวรอไอ้ก่อน
เออ
รอก่อน เดี๋ยวก่อนอย่าอย่าทำมันเล่นไปเอ็ดเอ้ย
เนี่ยป๋า
เย็นๆรอกูก่อน
โอ้อันนู้นโอ้ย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 
อย่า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  เกือบพอดีเลยเกือบจับไง
มาโอ้ไหนล่ะเออไหนล่ะไหนไม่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  แม่มตัวแล้วครับนะนะ นี่ปลาสร้อยครับผมไปงามๆครับ
เห็นไหมเกือบไปแล้วกัน
นี่
เกือบเกือบตกน้ำน้ำตาตัวเดียว
เนี่ยปลา
เฮ้ยเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยว อย่าอย่าให้มันเล่นไปนายเจ้าก่อนได้ไม่ได้ นั่นแหละนี่ตอนหายใจ
เออแน่นอน
ว่าไอ้จำไม่ได้มันต้องมี นี่นี่
เนี่ย
อ่าเฮ้ย
นั่งนั่งข้างกันนะแต่
ไปไปไปบ้านไปไปเนี่ย
มาอ่า
เฮ้ย
ทำแล้ว
นั่งลืมไปสองว่าแต่แต่
เอ๊ะกะ
ฮะมาตัวแล้วครับผมนั่นฮะ นี่ คนมันจะหมานจะได้มันตึงหมานครับผม
เอาเฮ้ยเอาเต้นนา
นะ <laughs>
ณตอนนี้ครับช่วงเวลาใกล้ๆสี่ทุ่มละบัดเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบครับนะ หลังจากที่พายุเข้าในช่วงเช้ามาก็ไม่มีอาการอย่างเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการเป็นชิงหลิวของน้องเอสครับ ซึ่งก็อยู่ด้านนี้ไปได้เพเอสหลิว
อาการเบามากครับผม ถ้ามาชิงอากาศนี่ก็คือไม่ได้ตัวครับผม
อ๋อถ้าไปชิงการก็คือบ่ได้เนาะ
มันเบามากเลยอะ
เบาขนาดเลย
อืม มันกินโคตรเบาเลยอะ
ซึ่งของตังผมฮะบัดเดียวก็ได้เก็บชิงหลิวละแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสปิวนะครับแตนเพื่อขว้างให้ไก่ขึ้นนะส่วนหน้าดินนี่ก็เปลี่ยนเป็นไส้เดือนครับเกือบกู้กันเลยก็ยังไม่มีอาการในยังเตือนนะครับยังคงเงียบปิ้งอยู่ แต่ก็ถือว่ายังได้ลุ้นครับนะนะเพราะช่วงเมื่อคืนนี้เราจะอยู่กันถึงสักประมาณเที่ยงคืนปลายตีหนึ่งครับเพราะว่าวันพุธนี้ผมเขาก็ต้องไปยาการน้องเอ็ดก็ต้องไปยาการช่วยปอเนี่ยเนาะ
ครับผม
ก็เลยบ่ค่อยมีเวลากันนักนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่ามาลองไม้ครับผมพอดีไอ้ไอ้เพิ่นแนะนำมานะก็ถือว่ามาพักผ่อนฮะตามคอนเซปต์ครอบครัวเฮาครับ ได้ป๋าถือว่าเป็นเรื่องแปลกป๋าบัดแดกถือว่าเรื่องธรรมชาติครับผมอย่าไปกึดนัก <laughs> มาฮะลุยกันต่อดีกว่า
อืมน้อย
เออเออเออวัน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 ได้ก่อนได้ก่อน
ได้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  ได้ครับได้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  นี่แม่มตัวแล้วครับผม เนี่ยอันก็ อันนี้ลูกนี้เดียวแน่ที่ผมซับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกันเนอะแตกแล้วแตกแล้ว แม่มตรงแล้วครับผมนี่ ปลาสร้อยครับผม ช่วงดึกครับโอ้โอ้ยะยะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ใช้งามๆครับผม
หลอดอยู่หลอดอยู่ไอ้มีอาการเสี่ยงกันเนี่ย
มา
ปากกินกับพ่อปากกินกับเปลี่ยนเยอะทุกทีพ่อเฮ้ย เห็นมันนั้นเอ๊ะช่วยหน่อย
มา
มา
เพราะอะไรเพราะอะไรมันไม่กิน
มาเดี๋ยวนี้เราก็ได้ทำการ จักเหยื่อขึ้นมาเปลี่ยนกันครับ หลังจากเรานั่งรอกันเมื่อขนาดประมาณสามชั่วโมง
ครับ
ได้อยู่ครับเดี๋ยวนี้เราใช้ไส้เดือนกันเกือบคู่กันเลยแล้วก็ใส่หน้าขนาดเนาะ ตะกี้เอาขึ้นมาก็บางกันก็มีเหลืออยู่บางกันก็หมดครับ ก็บอกว่ามีตัวอย่างกินมันกอนะตอนนี้ฮะขอยังเอ็ด
นี่ครับผมไฟใช้เดือนครับผม
เอ็ดเอากองเลย
ต้องกบเปลืองครับผม
ใส่ไปเลยกองมันเป็นขลุมขลำไว้กองไปเลยกองเป็นแบบกระจุนกระจันกองไปเถอะ
ลอยเลย หืม หืม
มาลองครับสลับหมายตอนนี้ถือว่าดี ป่ากินอยู่แต่เราต้องลองดูหลายๆแบบ
หืม
อันนี้ไว้กลางอ่ะ เป็นเลยกันเลยขอตรงหวานเจี๊ยบ ตรงหวานเจี๊ยบ ช่วงดึกๆครับนั่นนะหลังจากที่ได้ปลาสร้อยตัวหั่นก็ได้นี่มาทำตวงเนาะ
นี่ครับผม ในเบอร์ อ่า ไอ้ ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็ดเอ็ดเออเดี๋ยวขาลึกตึกตักตกน้ำเห็นนะมึง
นี่ครับผมพันนี้ครับผมช่วงดึกครับ หลัดมาได้ไดหมหู
หลิวสองเจ็ด
ใส่งามๆครับผม โอ้มันมันมัน หืม
เข้าหลิวขนาดเนาะ
เข้าหลิวนะครับผมแล้ว
ผมอ่านชิงหลิวบ่ค่อยขาดครับนะนะผมก็เลยบ่ค่อยได้เล่นหลิวเนาะเราเล่นเป็นสปิวแทนเนาะ
ไป
โอ้โห
อ่าซะ
ของผมนี่ลุ้น
หนึ่งครับผม
ลุ้นหน้าดินอย่างเดียวเลย
เอาเลย
เออเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยเมื่อกี้นะโจมันโผล่ไปเป็นการเป็นการมาหนาวกูจะปิ๊กบ้านแล้วก็หาได้ยินเสียงเลยเฮ้ย
อันนั้นนั่นนั่น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ
เฮ้ย
เอ๊ะ
มันกินเมื่อวันจัดก็เมื่อคืนนะ เมื่อคืนนี่แบบโหโคตรเมินอ่ะสามสี่ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อนั่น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 เอา
ได้กับวะเนี่ย โอ้โดนเฮ้ย เสียโอกาสที่หาย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอ
ปะบู้
ยปลาบู โอ้ยปลาตัวแรกไม่รู้ว่าปลายังวะ โอ้โหเฮ้ยเอาละครับแล้วนะ หลังจากรอมาหลายชั่วโมงขนาดนัก ปลาตัวแรกที่กินของผมสำหรับลำน้ำฝาง ปลาบูน้อยไซส์งามๆ ซึ่งตัวนี้ก็ เมินเหมือนกันครับสักสองสามชั่วโมงนะ เอ ตัวนี้ใส่ได้ปล่อยครับกินบะลึกตะไดมาได้เข้าคอไปแตนว่าเตื้อ ไส้เดือนอาหารนานามันบอกว่าเมื่อวันนะมันจะจัดกว่านะเมื่อคืนนี่มันบอกค่อยจัดตะไดครับ ก็ถือว่าเราแตกแล้วครับนะนะอาจจะเป็นปลาบูน้อยนะแต่ก็ถือว่าม่วนไปแหมอย่างครับ มันมันมัน มันปลาน้องห้องปลาปี้ให้จะขึ้นดีห้องมันปี้ทั้งน้องอีกอะ ไปกันนะเจ้าบูน้อย
เอาอยู่
โอ้ โอ้
ปลาสร้อยครับผม วันนี้ไซส์งามครับผมนี่
สุดท้ายก่อนปิดงาน
ก่อนปิดครับผมก่อนปิดครับผม ไซส์งามๆครับผมนี่ สวยๆครับ
เอ๊ะไปน้ำก๊กเล่นสายหวานเจี๊ยบให้ดีป่ะ ไปทิ้งลง และแล้วนะครับณตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับผมสำหรับที่พิเศษที่เราได้ออกมาเสาะหมายใหม่นะครับณหมายลายฝางหรือว่าฝายแม่ขาตอนนี้นะครับสำหรับหมายตอนนี้เนี่ยก็ยังเบิกเคยมีไข่มาลองในช่วงเมื่อคืนนะครับเราก็เลยมาลองแล้วนะซึ่งผลสรุปได้เลยก็คือว่าช่วงเมื่อคืนหน้าดินบ่ค่อยกินเลยครับบ่เหมือนเมื่อวันเนาะผมเอาไส้เดือนลงไปตึงห้ากันเลยบัดดิ้นมาตวงเลยครับผมใจอาหารกับบัดดิ้นเนาะส่วนชิงหลิวเนี่ยค่อนข้างจะเข้าดีนะครับแต่จะต้องเป็นห้องบันไดเดียว
ชิงอาการครับผม
ต้องชิงอากาศหน่อยครับสำหรับผมซึ่งบักเก่งชิงหลิวเนี่ยก็ ดูค่อนข้างจะยากครับดูแบบจ้างเลยด้วยซ้ำไปแต่สำหรับน้องเอสเนี่ยคือได้ค่อนข้างจะหนักเลยเนาะ
ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วเป็นปลายัง
ปลาสร้อยครับผม
นะเดี๋ยวผมจะพาน้าไปดูปลาผลงานของน้องเอสดูนะครับผมซึ่งในทริปนี้ผมก็ เขียวตาปาม ผลงานน้องเอส
<laughs> ผลงานครับผม
เพียงผู้เดียว งานชิงหลิวสองเจ็ด นะฮะเดี๋ยวลองดูกันครับ ได้ยังครับโอ้โห
ไม่ครับผม
นี่ครับผลงานน้องเอส
ไม่
สองจุดเจ็ดครับ เบาๆเออเชยเชยไว้เชยไว้โอ้นี่ฮะนะนะ ผลงานน้องเอสนะฮะสองจุดเจ็ดเนาะ ปลาสร้อยนะครับ
ปลาสร้อยปลานิล
ปลาสร้อยปลานิลสำหรับในทริปนี้นะ ซึ่งปลาสร้อยก็เป็นไซส์ใหญ่ๆงามๆล้วนๆเลยครับผมนี่ก็เป็นฝีมือของน้องเอสคนเดียวเลยนะ
ยอดครับผม
ทริปนี้ต้องยอมแกครับผมทริปนี้นี่การเล่นหลิวของแกนี่คือสุดยอดจริงๆในทริปนี้
วินเนอร์นะคลิปนี้นะเฮ้ย
เฮ้ยมันต้องมีวันของเราเอสมันต้องมีวันของเราอย่า
อ่ะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
อย่าขิงไป ไหนขอดูเลยสิ
เที่ยงคืนครับผมเที่ยงคืน
เที่ยงคืนก็แหมเจ็ดนาทีนะครับเนี่ยถึงเวลาที่เราจะต้องได้กลับบ้านกันแล้วครับนั่นนะซึ่งสำหรับทริปนี้นะครับผมกับทเอสเนี่ยต้องได้ลาจากท่านผู้ชมไปณโอกาสนี้แล้วนะครับผมสำหรับนาๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะมาลองหมายนะครับที่อยู่ละแวกใกล้เคียงสำหรับหมายฝายแม่คาตันนี่นะครับผมก็สามารถมาเบสได้นะครับผมเปิ้ลบอกครับผมเขาว่าเปิ้ลบะค้างนะครับเปิ้ลอยากจะให้มีคนมาเบสหน้าฝายนี่นักๆนะครับเพื่อจะมาได้ให้อ่าเขามาใส่แหน่งกันนะไปจะเป็นที่ตกเบ็ดตกปลาก็สามารถมาเบสกันได้เลยนะครับสำหรับหมายตันนี่นะซึ่งวันนี้เนี่ยผม
อ๋อซะ
กับน้องเอสนะครับผมก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วหายพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับผม
ในคลิปนี้ก็อาจจะดึกหน่อยนะครับผมแต่เราจะสู้ครับผม
ไว้เจอกันใหม่ครับผม
สู้ครับไปเจอกันใหม่ครับ
สุดยอดครับผม